แบดมินตันบ้าง
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นข่าวที่น่ายินดีนะครับน้องจิว ลลินรัศฐ์ ไชยวรรณนะครับมือ 44 ของโลกคว้าแชมป์เวิลด์ทัวร์แรกในชีวิตได้สำเร็จนะครับก็เอาชนะมือ
ฮะ
33 ของโลกจากเดนมาร์กนะครับลีเน่คริสโตเฟอร์เซนนะครับ2-1 เกมนะ 21-14 17-21 แล้วก็ 21-16 เป็นรอบชิงหญิงเดี่ยวแบดมินตันเวิลด์ทัวร์กูวาฮาติมาสเตอร์ 2023 ที่อินเดีย
ครับ
นะครับก็เป็นรายการเวิลด์ทัวร์ 100 ครับชิงเงินรางวัลรวม 100,000 เหรียญสหรัฐประมาณ 3,550,000 บาทนะครับที่เมืองกูวาฮาติประเทศอินเดียนะครับก็รอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็น้องจิวก็เอาชนะทางลีเน่ไปได้นะก็ปลดล็อกคว้าแชมป์เวิลด์ทัวร์เป็นรายการแรกในชีวิตได้สำเร็จ เคยเข้าชิงชนะเลิศมาแล้วในศึก ไซเอ็นโมดี้อินเตอร์เนชั่นแนลเวิลด์ทัวร์ 300 เมื่อ 4 ปีก่อนนะครับแต่ก็แพ้ทางคาโรไลนามาริน
เออ
นะครับแล้วก็แชมป์รายการนี้ก็ทำให้จิวรับเงินรางวัลไป 7,500 เหรียญสหรัฐประมาณ 270,000 บาท
ครับ
นะครับยินดีด้วย แล้วก็แบดมินตันเยาวชนนานาชาติรายการ
อืม
BAT Yonex ปทุมธานี Junior International Series 2023 แข่งกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับอาคารยิมเนเซียม 4 นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นรอบชิงชนะเลิศก็ได้รับเกียรติจากคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะครับกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC Member นะรองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกแล้วก็นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะร่วมรับชมแล้วก็มอบรางวัลก็ผลปรากฏว่าทัพนักแบดมินตันเยาวชนไทยคว้าแชมป์มาครองได้ถึง 6 ประเภทนะครับ
อืม
ก็ประกอบไปด้วยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับพิมพ์ชนกสุทธิวิริยกุลมือวางอันดับหนึ่งของรายการก็คว้าแชมป์ในรุ่นไม่เกิน 17 ปีนะครับเอาชนะคู่แข่งจากอินโดนีเซียนะมิฟตากุลพลูตีอายูนิสนะครับ2-1 เกม 16-21 แพ้ไปก่อนด้วยนะ 21-11 แล้วก็ 21-18 ประเภทหญิงคู่ก็ได้แชมป์เช่นเดียวกันนะครับกฤชพรชัยชนะกับปัณวีพลเยี่ยมเป็นคู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการก็เอาชนะคู่จากเกาหลีใต้ลีนารากับโอยุนซอล 2-1 เกมนะครับแล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีชายเดียวนะครับ มือ 10 ของรายการธนกฤษเล็กยิ้มเอาชนะจูอินชูมือ 12 ของรายการจากเกาหลีใต้ 21-14 21-8 นะครับ 2 เกมรวดเลยก็ได้แชมป์ไปอีก 1 รายการชายคู่เช่นเดียวกันนะครับก็ชิงกับคู่จากเกาหลีใต้นะครับชายคู่ของเราก็เป็นปัณธรมหาพันนาพรกับเตชินวิริยะชัยเลิกคู่มือ 5 ของรายการก็เอาชนะ โชซองฮุนกับปาร์คจุนบินนะครับ 21-11 21-13 หญิงคู่นะครับชิงกันเองนะครับณธิดาบูรมาศกับ สาลิสาจันแพงนะครับเป็นคู่อันดับคู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการก็เอาชนะพิมพ์นภาธนัทอนันตพงศ์กับของขวัญเรืองศรี 2-1 เกมครับ 21-18 21-14 แล้วก็ปิดท้ายครับ ประเภทคู่ผสมก็ยังแชมป์อีกนะครับเหรียญทองอีกเตชินวิริยะชัยเลิกจับคู่กับภัทรินเอี่ยมวารีศรีสกุลคู่มือหนึ่งของรายการครับเอาชนะลียองซอกกับอีอามินนะครับจากเกาหลีใต้ 21-19 21-9 2-0 เกมนะครับ
ค่ะ
นะฮะใครที่เป็นแฟนแบดมินตันเดี๋ยวในสัปดาห์นี้มีรายการใหญ่ปิดท้ายปีนี้อยู่รออยู่นะฮะก็เป็นศึก
อ่า อ๋อ
BWF World Tour Finals นะครับซึ่งก็ใช่นะฮะ
โอ้ World Final
หนูจะแบบหนูจะ ATP Final เลยอะอ๋อนั่น
13 ถึง 17
โอ้ย
เทนนิส
ใช่
นั่นเทนนิส
เออ
นะครับคือคัดเอาอันดับ 1 ถึง 8 ของแต่ละประเภทนะครับมาแข่งขันกันของเราก็
มีใคร
มี 5 คนนะไปแข่งขันเนี่ย
โอ้
ชายเดี่ยวก็กุลุตวิทิสารนะครับแล้วก็ยังมีคู่ผสมนะครับน้องบาสกับน้องปอป้อนะครับ
วิว
ค่ะ
เดชพลกับทัพศิรีนะก็หญิงคู่นะครับจงกลพันธ์กับรวินดานะครับก็เชียร์กันได้แต่ว่าก่อนที่รายการที่จะเริ่มเนี่ยก็จะมีงานประกาศรางวัลในรอบปีที่ผ่านมาก่อนกุลวุฒิก็เข้าชิงด้วย
อืม อ่า อ๋อที่ว่าเป็นหนึ่งในสามใช่ไหม
ใช่เป็น1 ใน 3นะครับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับแห่งปีกุลวุฒิเองก็มีผลงานเด่นก็คือการคว้าแชมป์โลกมานะฮะ
แต่ตัวเต็งยังเป็นดังเกาหลีใต้เขา
ใช่นะครับ
ใช่ไหมอ่า
อันนั้นคือเขาคว้าแชมป์โลก2ประเภทเลยนะครับทั้ง
อืม
ชายคู่แล้วก็คู่ผสมนะครับ
อ๋ออ่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา